สาม ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า หนึ่ง ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้าน พร้อมเตรียมหลักฐานการแสดงตน ตรวจสอบรายชื่อ วัดอุณหภูมิจากเจ้าหน้าที่ หากอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วเข้าหน่วยเลือกตั้ง สอง ยื่นหลักฐานแสดงตน ถอดหน้ากากเพื่อแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อและต้นขั้วบัตร ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้ง รับบัตรเลือกตั้ง เข้าคูหาลงคะแนน หย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบบัตรด้วยตัวเอง สาม ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนออกจากหน่วยเลือกตั้ง สำหรับบุคคลที่มีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา กกต.จัดที่ลงคะแนนพิเศษไว้ให้โดย มอบหลักฐานแสดงตนให้กับเจ้าหน้าที่ เราไปที่นั่งพักรอ กรรมการประจำหน่วยจะดำเนินการเรื่องการแสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้งให้ เพื่อให้สิทธิ์ลงคะแนนและหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง หลังลงคะแนนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใช้สิทธิ์อย่างมั่นใจด้วยมาตรฐานการรักษาความสะอาดและปลอดภัยจากกกต.